ทุกคนคิดว่ายักษ์มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ไหมคะ จะเป็นอะไรไหมถ้านิตาจะเฉลยว่า ยักษ์มีอยู่จริงๆค่ะ แต่ถ้าทุกคนคิดว่ายักษ์ที่นิตาหมายถึงเนี่ยเป็นยักษ์อสุรกายแบบในหนัง ก็ต้องบอกเลยว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ยักษ์ที่มีอยู่จริงเนี่ยก็คือมนุษย์ยักษ์ที่มีความสูงผิดปกติจนคนทั้งโลกเนี่ยเรียกพวกเขาว่ายักษ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนกำลังอยู่กับหนูดีและนิตาในรายการ Scary Top List สัปดาห์นี้เรามากันที่เรื่องราวอันแปลกประหลาดของร่างกายมนุษย์ ที่เจริญเติบโตเกินขนาดจากปกติที่พวกเราเห็นกันทั่วไป กดไลค์ไว้เลยนะคะ แล้วเราไปพิศวงกันกับ สิบ อันดับมนุษย์ยักษ์ของจริงในประวัติศาสตร์กันค่ะ
วิดีโอนี้สปอนเซอร์โดยภาพยนตร์ Jeepers Creepers โฉบกระชากกลับมาเกิด คุณเคยได้ยินตำนานเรื่องอสุรกายแห่งลุยเซียนาบ้างไหมครับ อสุรกายจากนรกที่จะปรากฏกายออกมาในทุกๆ ยี่สิบสาม ปี เพื่อใช้เวลา ยี่สิบสาม วันในการออกล่าเหยื่อ Jeepers Creepers คือชื่อของอมนุษย์ที่ไม่มีวันตาย หลายคนเชื่อว่ามันเกิดมาจาก The Dragon God มันจึงเป็นปีศาจโบราณที่มีอายุนับพันปี ร่างกายของมันสูงใหญ่ราว หก ฟุต หนึ่ง นิ้ว และหนักราว สองร้อย ปอนด์ ผิวหนังสีเขียวเข้มปกคลุมด้วยเกล็ดหนา มันมีปีกบินเหมือนค้างคาว แล้วก็สวมเสื้อโค้ทยาวและหมวกคลุม มันออกล่าเหยื่อเพื่อให้ร่างกายของมันนั้นงอกออกมาอย่างสมบูรณ์ โดยใช้รถบรรทุกเชฟวี่สีดำเกลอะกรังไปด้วยคราบสนิมและก็คราบสีแดง ภายในเต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่น่ากลัวในแบบที่คุณไม่คาดคิด และในฤดูหนาวปีนี้ครบรอบ ยี่สิบสาม ปีที่มันจะออกล่า การกลับมาของ Jeepers Creepers ที่มันจะออกล่าในงาน Horror Hound เทศกาลสุดหลอนของวัยรุ่นที่จัดขึ้นในลุยเซียนา แถมยังมีของเล่นชิ้นใหม่นั่นก็คือ Escape Room ห้องที่เต็มไปด้วยกับดัก ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ คอหนังสยองขวัญต้องตามไปดูนะครับ Jeepers Creepers กลับมาอีกครั้งในชื่อเรื่อง Jeepers Creepers Reborn โฉบกระชากกลับมาเกิด
อันดับ สิบ เฟียวเนอร์ แมกนอฟ เฟียวเนอร์ แมกนอฟ ชายที่เกิดในเบลารุสเมื่อเดือนมิถุนายนปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด พอเขาอายุ แปด ขวบ เขามีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วมาก และเขาสูงถึง สองร้อย เซนติเมตร เมื่ออายุ สิบสี่ ค่ะ โดยขนาดใหญ่ของร่างกายทำให้ข้าวของเครื่องใช้ของเขาเนี่ยจะต้องทำเองขึ้นหมด เขาเริ่มแสดงในคณะละครสัตว์เมื่ออายุได้ สิบหก ปี ตอนที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่เขามีความสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตรมีนักวิทยาศาสตร์พยายามทำสัญญาค่ะ เพื่อที่จะเป็นเจ้าของร่างกายหลังจากที่เขาล่วงลับไปแล้ว แต่ตัวเขาเองก็ปฏิเสธด้วยความกลัวค่ะ ต่อมาเขาได้แต่งงานกับสาวที่เตี้ยกว่าเขาอะหนึ่งร้อย เซนติเมตร แต่เธอคนนี้ก็ยังสูงกว่าสาวปกติทั่วไปอยู่นะคะ และมีลูกด้วยกัน สาม คน เขาเสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ด้วยอายุ สามสิบสี่ ปี อยากรู้จังว่าสุดท้ายแล้วเขาได้เป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักวิทยาศาสตร์คนไหนนะ
ถัดมาอันดับที่เก้า อดัม เรเนอร์ นี่เป็นคนแคระที่กลายเป็นยักษ์ อ่า งงอะดิ คือเล่าก่อนค่ะว่าเขาเนี่ยเกิดที่ประเทศออสเตรเลียในปีพศ สองพั พันสี่ร้อยสี่สิบสอง ค่ะ และเขาก็พยายามจะเข้าร่วมกับกองทัพ แต่ว่าถูกปฏิเสธเพราะเขาเตี้ยเกินไป ตอนนั้นน่ะเขาอายุ สิบเก้า ปี และสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เซนติเมตรค่ะ การจะเข้าร่วมกองทัพได้นั้นเนี่ยจะต้องสูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ กองทัพจึงเรียกเขาว่าคนแคระค่ะ แต่ว่าเมื่อเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เขาก็สูงถึง สองร้อยสิบหก เซนติเมตร อืม การสูงอย่างรวดเร็วเนี่ยมีสาเหตุมาจากต่อมใต้สมองที่ผลิตโกรทฮอร์โมนที่สูงขึ้นอย่างผิดปกติค่ะ ทำให้ไขสันหลังของเขาเนี่ยโค้ง เขาเข้ารับการผ่าตัดเพื่อหยุดต่อมใต้สมองไม่ให้สร้างโกรทฮอร์โมนขึ้นมา แต่ก็ไม่ช่วย มันทำได้เพียงแค่ชะลอลงเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เขาสูงถึง สองร้อยสามสิบสี่ เซนติเมตรแล้วเนี่ย ในไม่ช้าเขาก็ตาบอดหนึ่งข้าง หูหนวก และทำให้เขาเสียชีวิตลงตอนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ
อันดับ แปด ค่ะ แอนนา ไฮนิง เบตส์ แอนนา ไฮนิง เบตส์ เกิดในเมืองมิลบรูค เมื่อสิงหาคมปี หนึ่งแปดสี่หก เธอเริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่ออายุ ห้า ขวบ และพอเธออายุได้ ยี่สิบสอง ปีค่ะ เธอมีความสูงถึง สองร้อยยี่สิบเก้า เซนติเมตร และมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัม เบตส์ได้กลายเป็นนักแสดงเมื่ออายุ สิบหก ปีค่ะ ในปี หนึ่งแปดหกห้า เธอนั้นเกือบต้องเสียชีวิตในพิพิธภัณฑ์ของบาร์นัมที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ เพราะขนาดร่างกายที่ใหญ่ของเธอทำให้เธอนั้นไม่สามารถหนีออกมาจากทางหน้าต่างได้ แต่มีคนมาช่วยเหลือเธอภายหลังค่ะ ปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เธอได้แต่งงานกับมาร์ติน แวนบิเรนเบตส์ หรือที่รู้จักในชื่อยักษ์แห่งเคนตักกี้ ที่มีความสูงถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ทั้งคู่ได้แสดงในคณะละครสัตว์ค่ะ ในฐานะคู่แต่งงานที่ใหญ่ที่สุดในโลก เธอมีลูกสองคนนะคะ แต่น่าเศร้าที่เด็กๆนั้นไม่รอดตั้งแต่แรกเกิด เบตส์ได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งแปดแปดแปด ด้วยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
อันดับที่ เจ็ด ชางยูชิง ในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบสาม ได้มีทารกเพศชายเชื้อสายจีนที่ชื่อชางยูชิง เกิดขึ้นมาในประเทศจีน เขาเติบโตขึ้นและสูงถึง สองร้อยสามสิบหก เซนติเมตรเลยค่ะ และก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองครักษ์ของจักรพรรดิด้วยค่ะ ภายหลังเขาได้ย้ายไปประเทศอังกฤษ เพื่อเข้าร่วมกับคณะละครสัตว์ของ พี ที บาร์นัม ในช่วงเวลานั้น ผู้คนหลายพันคนยอมจ่ายเงินถึง สาม ชิลลิง เพื่อมาดูความสูงของเขาค่ะ แต่แล้วเขาก็เสียชีวิตลงในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก โลงศพของเขาเนี่ยมีความยาวถึง สองจุดหก เมตรเลยล่ะค่ะ
มาที่อันดับ หก นะคะ โจเซฟ เอ็ดวาร์ด โบเพร โจเซฟ เอ็ดวาร์ด โบเพร เกิดที่วิลโลบรันช์ในมกราคมปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เขามีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติเมื่ออายุได้ประมาณ สาม ขวบค่ะ และโตอย่างต่อเนื่องจนถึงอายุ สิบเจ็ด ด้วยความสูง สอง ร้อยห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร กับรองเท้าขนาดเบอร์ ยี่สิบสอง ทำพิเศษโดยเฉพาะของเขา ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด เขาได้เข้าไปอยู่ในคณะละครสัตว์ แต่ต้องทรมานกับโรคนอนไม่หลับและวัณโรคที่ฆ่าชีวิตเขาเมื่ออายุ ยี่สิบสาม ปี คณะละครสัตว์ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือค่าฝังศพ และบ้านของเขาก็ยากจนเกินกว่าที่จะจัดการได้ ทำให้ร่างของเขานั้นถูกย้ายไปเรื่อยๆค่ะ ในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ร่างนี้ถูกพบในโรงเก็บเครื่องบินร้าง และถูกนำไปไว้ที่มหาลัยมอนทรีออล สุดท้ายทายาทได้ขอร่างของเขาจากมหาวิทยาลัย ถูกเผาเมื่อเดือนกันยาปี หนึ่งแปดเก้าแปด หืม แปดสิบห้า ปีหลังจากเสียชีวิตเลยนะคะเนี่ย
มาต่อกันที่อันดับ ห้า กับแพทริก คอตเตอร์ โอไบรอัน แพทริก คอตเตอร์ค่ะ เกิดที่เมืองคินเซล ประเทศไอร์แลนด์ เมื่อปีพศสองพันสามร้อยสาม เขาสูงถึง สองร้อยสี่สิบหก เซนติเมตรค่ะ เมื่ออายุ สิบแปด ปี เขาทำงานเป็นช่างก่ออิฐ เขาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้บันไดเพื่อขึ้นไปบนหลังคาเลยค่ะ เพียงแค่เขายืนขึ้นแล้วก็ยื่นมือออกไป เขาก็ทำได้ทุกอย่างแล้ว ต่อมาเขาได้เป็นนักแสดงและก็เรียกตัวเองว่าโอไบรอัน แต่ด้วยน้ำหนักตัวที่มากเกินเป็นพิเศษของเขาเนี่ยทำให้ร่างกายของเขารับไม่ไหวค่ะ และก็เริ่มเสื่อมโทรมลง ทำให้เขาเสียชีวิตในปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่อายุได้เพียงแค่ สี่สิบหก ปีค่ะ
มาที่อันดับ สี่ ค่ะ อาร์เธอร์ คาเลย์ อาร์เธอร์ คาเลย์ เกิดที่ไอร์แลนด์ค่ะ ในปี หนึ่งแปดสองสี่ เขาได้ถูกสมญานามว่าเป็น Manx Giant ด้วยร่างที่สูงใหญ่ถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และหนักถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลกรัม เขาได้ปรากฏตัวในนิทรรศการที่แมนเชสเตอร์ ลอนดอน และปารีส ก่อนที่จะหายตัวไป แม่ของเขาได้บอกว่าเขานั้นเสียชีวิตไปแล้วแต่ยังมีอีกหลายเสียงที่ค้านเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเขาค่ะ เพราะคิดว่าการที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นเพราะต้องการเงินประกัน และหลุมศพที่เกิดขึ้นก็เอาต้นไม้ลงไปฝังแทน เรื่องจริงก็คือในตอนนั้นคาเลยังไม่เสียชีวิตค่ะ แต่เขาได้เดินทางไปร่วมคณะละครสัตว์กับ พี ที บาร์นัมที่อเมริกา ในฐานะพันเอกรูโกเชน ยักษ์แห่งอาหรับ ส่วนอดีตของเขานั้นยังเป็นความลับค่ะ และหายไปพร้อมกับการเสียชีวิตของเขาในปี หนึ่งแปดแปดเก้า
มาถึงอันดับ สาม กันแล้วกับเบอร์นาร์ดคอย เบอร์นาร์ดคอยเป็นที่รู้จักในชื่อเบอร์นาร์ด the Giant เกิดที่เมืองแอนทัน รัฐไอโอวา เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ เขาสูงถึง สองร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรเลยค่ะ หรือว่า แปด ฟุต แปด นิ้ว ความสูงของเขาเนี่ยผิดมนุษย์มนานี้เกิดมาจากความผิดปกติของต่อมใต้สมองค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่หาได้ยากนะคะ ตอนเด็กๆ พ่อแม่ของเขาพาเขาไปโชว์ตัวตามงานแสดงเพื่อแลกกับเงินค่ะ แต่ต่อมาไม่นานก็เลิกทำ เพราะกลัวว่าพระเจ้าจะพิโรธที่ทำเช่นนี้กับเบอร์นาร์ดค่ะ และเมื่อเขาโตขึ้น เบอร์นาร์ดเนี่ยปฏิเสธที่แสดงตัวตามโชว์ต่างๆเลยนะคะ เขาชอบใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและเงียบสงบ รองเท้าของเขาคือเบอร์ ยี่สิบสี่ ค่ะ ใหญ่ไหม เขาหนักถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม และก็เสียชีวิตลงในปี ส สี่หกสี่ ค่ะ ตอนที่อายุได้ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง
มาที่อันดับสองแล้วค่ะ แองกัส แมคอาสกิล จากชายที่เกิดมาตัวเล็กมากค่ะ จนแพทย์คิดว่าไม่น่าจะมีชีวิตรอด เขาได้กลายเป็นมีชื่อใน Guinness World Record ค่ะว่าเป็นยักษ์ที่แท้จริง ที่มหึมาที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันไม่ใช่ความสูงนะคะ แต่เป็นความยิ่งใหญ่ของเขาค่ะ เขาสูงเพียงแค่ สองร้อยสามสิบหก เซนติเมตร โอ้ ใช้คำว่าแค่ด้วยนะ แต่ขนาดหน้าอกนั้นใหญ่ถึง สองร้อยสาม เซนติเมตร เท้าที่ยาวถึง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และมือที่กว้างถึง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และน้ำหนักถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม เขาสามารถยกสมอเรือที่หนักถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และยกถังน้ำได้อย่างสบายๆเลยค่ะ และมักถูกหลายคนท้าทายให้มาเล่นมวยปล้ำด้วย ในปี หนึ่งแปดสี่เก้า เขาได้เข้าร่วมกับคณะละครสัตว์ค่ะ และเดินทางไปยังคิวบา อินเดียตะวันออก ยุโรป และอเมริกาเหนือ หลังเกษียณเขาได้ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ และเสียชีวิตลงด้วยไข้สมองอักเสบในปี หนึ่งแปดหกสาม
อันดับที่หนึ่ง โรเบิร์ต วัตโล โรเบิร์ต วัตโล เกิดในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตอนเป็นทารกอ่ะ เขามีขนาดตัวปกติเหมือนเด็กคนอื่นๆเลยค่ะ เพียงแต่เขาโตเร็วมากๆเท่านั้นเอง เมื่ออายุได้ห้าขวบ เขาก็สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรแล้วค่ะ แล้วพอ แปด ขวบเนี่ย เขาก็สูงเลยพ่อของเขาที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรขึ้นไปอีก เมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี วัตโลสูงถึง สองร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตรเลยค่ะ และความสูงเนี้ยก็ส่งผลร้ายต่อขาของเขา ทำให้เขาต้องสวมสายรัดขาแล้วก็ใช้ไม้เท้าเดินค่ะ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตลง เพราะว่าอุปกรณ์ค้ำยันเนี่ยทำให้เกิดตุ่มพองที่ข้อเท้า แล้วมันก็ดันติดเชื้ออย่างรวดเร็วค่ะ เขาเสียชีวิตเพราะการติดเชื้อเนี่ยในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เมื่อเขาอายุได้เพียง ยี่สิบสอง ปีเองค่ะ โลงศพของเขายาวถึง สามจุดสาม เมตรเลยนะคะ ได้มีการวัดความสูงครั้งสุดท้ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรค่ะ สูงมากจริงๆอะ ทำให้วัดโลเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้เลยค่ะ เออ ฟังแล้วรู้สึกว่าเตี้ยไปเลยค่ะ เพื่อนๆเคยเจอใครที่สูงขนาดคนที่เล่าไปบ้างไหมคะ หรือว่าใกล้เคียงก็ได้ค่ะ คอมเมนต์มาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอกันก็ฝากกด Subscribe เตรียมรอฟังเรื่องเหลือเชื่อแบบนี้ได้เลยนะ
ว้าว ถ้าเรามีเพื่อนสูงขนาดนี้แล้วก็ คงเมื่อยคอแย่เลยนะ เพราะว่าก็ต้องเงยหน้าคุยแล้วอาจจะต้องเขย่งเพิ่มขึ้นด้วยแหละ สำหรับวันนี้หนูดี นิตา และรายการ Scary Top List จะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย